ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่61ต่อจากอนิเมะ ผู้สันโดษชิงโหยก็พาพวกเขาข้ามผ่านสะพานไปยังภูเขาเซียน ยุคจักรพรรดิก่อตั้งเป็นสิ่งที่รัฐที่เต๋าเรียกขานขณะรัฐที่พุทธเรียกว่ายุคแห่งความว่างเปล่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปและความว่างเปล่า ดังนั้นยุคแห่งความว่างเปล่าจึงเป็นยุคที่สี่ และบัดนี้เมื่อแคว้นเหยียนคังกำลังรุ่งเรืองขึ้นมา พวกเรานครหยกน้อยจึงเรียกยุคปัจจุบันนี้ว่า ยุคเหยียนคัง ระหว่างยุคจักรพรรดิก่อตั้งแดนโบราณนั้นรุ่งเรืองถึงขีดสุด พวกเรานครหยกน้อยเรียกภัยพิบัติที่กวาดล้างสถานที่แห่งนั้นว่าภัยพิบัติจักรพรรดิก่อตั้ง และมันมีภัยพิบัติทั้งหมด3อย่างด้วยกันสายตาของภรรยาราชครูก็วูบวาบผู้เฒ่ากล่าวว่าปัจจุบันถูกเรียกว่ายุคเหยียนคังถ้าเกิดว่าจักรวรรดิเหยียนคังถูกทำลายล้างท่านก็จะเรียกว่าภัยพิบัติเหยียนคังด้วยหรือไม่ ฮูหยินปาดเปลืองจริงๆ ผู้สันโดษชิงโหยก็ยิ้มชี้ไปยังที่ไกลๆที่มีภูเขาหยกรอยอยู่ และมีนักพจน์จำนวนหนึ่งกำลังก่อสร้างราชวัง ราชวังตรงนั้นเอาไว้เก็บรักษาประวัติศาสตร์ของยุคเหยียนคัง เมื่อจักรวรรดิเหยียนคังถูกทำลายพวกเราจะได้จัดระเบียบที่มาที่ไปของภัยพิบัติเหยียนคังได้ ทิ้งไว้ให้เป็นอนุสรณ์อ้างอิงสำหรับอนุชนรุ่นหลัง ภรรยาราชครูนั้น ไม่ไหวที่จะถามผู้เฒ่านครหยกน้อยนี้เป็นสถานที่เช่นไร มันเป็นฝ่ายดีหรือฝ่ายชั่วพวกท่านมีเจตนาใดต่อพวกเราสามีภรรยาพวกเราอยู่ที่นี่มาหลายวันและผู้เฒ่าก็ให้พวกเรา ท่องชมรอบๆตามแต่ใจปรารถนา นี่ก็น่าจะได้เวลาที่ท่านจะพูดถึงเจตนาของนครหยกน้อยแล้วหรือไม่พวกเรานครหยกน้อยไม่มีเจตนาใด พวกเราหมายแต่จะสังเกตการราชครูสังเกตการการปฏิรูปและบันทึกสิ่งที่พวกเราคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนรุ่นหลังเท่านั้น ผู้สันโดษเอ่ยว่าพวกเราเรียกตัวเองว่าเซียนผู้อมตะไม่ใช่เทพพยดาก็เพราะเราไม่ได้ต้องการเข้าไปยุ่งย่ามกับการดำเนินไปของโลกล่าใบนี้ราชครูเอ่ยว่าเซียนและเทพพวกเขาแตกต่างกันอย่างไร ผู้สันโดษก็ยิ้มราชครูฝึกปือถึงขั้นสะพานเทวะ ท่านเห็นสิ่งใดเมื่อยืนอยู่บนสะพานเทวะกันราชครูก็ไม่เอ่ยสิ่งใด ขึ้นสะพานเทวะเป็นวรยุทธ์ขั้นที่7หลังจากทลายกำแพงของสมบัติเทวะสะพานเทวะ อันเป็นวรยุทธ์ขั้นสูงสุด สมบัติเทวะสะพานเทวะเป็นสะพานเชื่อมต่อไปยังขั้นเทวะ แต่มัน หักกลางในร่างของทุกๆคน จึงไม่มีใครข้ามไปอีกฝั่งได้ สำหรับราชครูคงไม่แตกต่างออกไปใช่หรือไม่ ผู้สันโดษชิงโยเอ่ยว่า เซียนทั้งหลายแห่งนครหยกน้อย ก็ไม่แตกต่างออกไป พวกเราได้เห็นสมบัติเทวะจำนวนนับไม่ถ้วน และสะพานเทวะทั้งหมดล้วนขาดสะบั้น ไม่อาจไปยังอีกฝั่งได้ หมายความว่าพวกเราไม่อาจสำเร็จเป็นเทพ จริงๆด้วย พลังวัดของพวกเราเราสามารถทับเทียมเทพเจ้าได้ แต่ขั้นวรยุทธ์ถูกสะบั้นไม่มีทางไปต่อ ราชครูก็พยักหน้า ข้าค้นพบเรื่องนี้เมื่อหลายปีมาแล้ว และเคยกัดกุ้มอยู่ครั้งหนึ่ง ข้าได้สืบค้นหนังสือโบราณมากมาย แต่ไม่อาจหาวิธีแก้ไข หรือว่านครหยกน้อยมีวิธีเชื่อมต่อสะพานที่ขาดสะบั้นนี้ขึ้นมาใหม่ พวกเรามี ผู้สันโดษชินโหยนำพวกเขาไปยังราชวัง แต่ทว่าแม้แต่นครหยกน้อยก็ไม่มีความสามารถพอจะใช้วิธีนั้น เพราะพวกเราไม่อาจบรรลุเป็นเทพจึงตัดสินใจที่จะเป็นเซียน นี่คือสาเหตุว่าทำไม ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ไร้ประโยชน์อย่างพวกเราเลือกจะอยู่ในนครหยกน้อย และแม้ว่าพวกเราจะเรียกตัวเองว่าเซียนผู้อมตะ แต่เมื่ออายุขัยพวกเราจบสิ้น ดวงวิญญาณของเราจะกลับไปยังน้ำพุเหลืองอยู่ดี พวกเราไม่อาจหลบหนีจากความตายไปได้ พวกเราเพียงแต่แสวงหาความสงบสันติ ราชครูคู่หยิน เชิญทางนี้ ราชครูและภรรยาก็ตามผู้สันโดษและเดินเข้าไปในราชวัง เป็นสถานที่ที่มีกลิ่นอายของแดนผู้อมตะ แต่มันเย็นละเยือกไร้ชีวิตชีวา ไม่มีเงาร่างผู้คน นครหยกน้อยเป็นสถานที่เยือกเย็นไร้ชีวิตชีวา ผู้สันโดษชิงโหยพาพวกเขาผ่านทางเดินโถง เหยียบเข้าไปยังส่วนลึกของราชวัง ระหว่างยุคจักรพรรดิก่อตั้ง มีผู้คนจำนวนมากเชื่อมต่อสะพานอันขาดสะบั้นของตน พวกเขาได้สร้างจักรวรรดิเทพพยดาอันรุ่งโรจน์ ซึ่งตอนนี้ได้กลายเป็นผุยผง ไม่มีอยู่อีกต่อไป สถานที่แห่งจักรวรรดิเทพพยดานี้ คือแดนโบราณวินาศในปัจจุบัน ราชครูก็ตื่นเต้น นี่มีผู้คนที่เชื่อมต่อสะพานได้ด้วยหรือ ถ้าอย่างนั้นพวกเขาได้สำเร็จเป็นเทพไหม ผู้สันโดษชิงโยนั้นก็พยักหน้า แต่ทว่าผู้คนเหล่านั้นหลงเหลืออยู่ไม่มากแล้ว และพวกเขาเหล่านั้นเป็นที่เรียกขานในวันนี้ว่า ผู้ที่ถูกละทิ้งโดยเทพเจ้า ราชครูก็ตกใจ ผู้คนที่ถูกละทิ้งเหล่านั้นในแดนโบราณอย่างนั้นหรือ ไม่หรอก ตอนนี้แทบจะไม่มีใครที่มีสมบัติเทวะสะพานเทวะอันสมบูรณ์ท่ามกลางผู้คนที่ถูกละทิ้งในแดนโบราณ เหล่าเซียนแห่งนครหยกน้อยเคยออกไปสำรวจมาก่อน ผู้สันโดษชิงโยก็ผลักประตูพาพวกเขาเข้าไป จักรวรรดิเหยียนคังเคยได้รับเทพพยากรณ์มาก่อนใช่หรือไม่ พวกเขาถูกสั่งให้จำกัดผู้คนที่ถูกละทิ้งแห่งแดนโบราณมิให้ออกมาจากแดนโบราณ ความหมายจริงๆของเทพพยากรณ์นั้นไม่ได้หมายความจะระวังป้องกันผู้คนที่ถูกละทิ้งจากแดนโบราณ แต่ป้องกันผู้คนที่ถูกละทิ้งจากหมู่บ้านไร้กังวล ซึ่งยังคงหลงเหลืออยู่ในแดนโบราณ สะพานเทวะของพวกเขาสมบูรณ์แบบ สิ่งที่ทวยเทพทั้งหลายระวังป้องกันก็คือพวกเขานั่นแหละ ตู้หนังสือเป็นแถวๆปรากฏขึ้นมาเบื้องหน้าพวกเขา และพวกมันเต็มไปด้วยหนังสือโบราณ บรรจุประวัติศาสตร์ของยุคจักรพรรดิก่อตั้ง อันเหล่าเซียนแห่งนครหยกน้อยได้บันทึกเอาไว้ ราชครูเพียงแต่อ่านหนังสือโบราณเหล่านี้สักรอบและท่านจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างยุคจักรพรรดิก่อตั้งและภัยพิบัติของจักรพรรดิก่อตั้ง ผู้สันโดษชิงโยโค้งคารวะเขาหมายจะถอยออกไป หากว่าราชครูยังคงหมายที่จะเดินไปตามทางที่ตั้งใจไว้ ข้าเกรงว่าประวัติศาสตร์ของยุคจักรพรรดิก่อตั้ง ก็จะย้อนมาซ้ำรอยเดิมกับประวัติศาสตร์ยุคแคว้นเหยียนคัง ไม่ว่ายุคจักรพรรดิก่อตั้งจะประสบสิ่งใด ยุคเหยียนคังก็จะประสบสิ่งนั้นไปด้วยราชครูก็โค้งคารวะและถามว่าเฒ่าพเนจรเซินจากนครหยกน้อยของพวกท่านตายในเงื้อมือของข้าแล้วไฉนสหายเฒ่า จึงยอมให้ข้ามาที่นี่ นครหยกน้อยเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับโลกมนุษย์และ เพียงแต่บันทึกประวัติศาสตร์เท่านั้นเมื่อเฒ่าพเนจรเซินได้ลงจากภูเขา เขาก็ไม่ใช่เซียนแห่งนครหยกน้อยอีกต่อไปความเป็นความตายของเขาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกเรา ผู้สันโดษชิงโยเอ่ยว่าพวกท่านสองสามีภรรยา นับเป็นเซียนแห่งนครหยกน้อยเมื่อพวกท่านอยู่ที่นี่ แต่เมื่อพวกท่านจากไป พวกท่านก็จะไม่เกี่ยวข้องกับพวกเรา ยอดป่าที่ปรากฏขึ้นมาในรอบ500 ปี นครหยกน้อยพวกเราสนใจสังเกตการยอดปราชญ์ในยุคสมัยนี้เป็นอย่างยิ่ง เพื่อดูว่าเขาจะสามารถทำสิ่งที่ยอดปราชญ์ในยุคก่อนมิอาจทำได้หรือไม่ กฎแปลกพิลึกสายตาภรรยาราชครูเปลี่ยนไป หูกงมีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับความเป็นมาของนครหยกน้อย ข้าคิดว่าพวกเขาเป็นทายาทสืบทอดมาจากยุคจักรพรรดิก่อตั้ง นี่ก็เป็นไปได้ ราชครูนั่งลงหยิบหนังสือขึ้นมา พวกเขาไม่มีเจตนาร้ายต่อพวกเราดังนั้นไม่จำเป็นต้องคาดเดาเป้าหมายพวกเขา ข้าอยากจะเห็นประวัติศาสตร์ของยุคจักรพรรดิก่อตั้ง ในเมื่อยุคนี้ ก็เป็นภาพสะท้อนของยุคสมัยก่อน ในแดนโบราณวินาศมารตนที่เรารู้กันว่าใครกำลังพูดอยู่นั้น ข้าเพียงแต่จะหาโรคระดับต่ำเพื่อให้ผู้คนข้าได้ตั้งถิ่นฐานหาสถานที่ที่พวกเขาจะมีชีวิตอยู่และสืบทอดทายาทต่อไปเท่านั้น ข้าไม่ได้อยากทำสงครามรบกับโรคของเจ้าเลยราชามารตูเถียนเอ่ยขึ้น ตูเถียนของพวกเราใกล้จะแตกดับอยู่บลอมบลอ หากว่าพวกเราสู้กับพวกเจ้าพวกเราคงจะสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ไปจริงๆ ข้าต้องรับผิดชอบเผ่าพันธุ์ของข้าให้ข้ากลับไปเถิดแล้วข้าจะไปเสาะหาโรคระดับต่ำอื่นให้ข้ากลับไปเถิดนะ คูริงเอ๋อมองฉินมู่ คุณชายเราปล่อยเขากลับไปดีไหมเขาดูน่าสงสารออกข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาตั้งใจจะกลับไปจริงๆหรือแค่โกหกกันแน่ เขาเป็นแค่สำนึกรู้ขณะร่างจริงเขาอยู่ที่โรคตูเถียนเขาสามารถค้นหาโรคอื่นๆต่อได้ด้วยร่างจริง ไม่มีความจำเป็นอะไรที่สำนึกรู้ของเขาต้องกลับไปที่ตูเถียน หากว่าเขาไม่ได้กลับไปและซ่อนตัวเพื่ออัญเชิญร่างจริงของเขามาแทน ไม่ใช่ว่าข้าจะเป็นตัวต้นเหตุหรอกหรือ เจ้าไม่อาจเชื่อถือถ้อยคำที่หมอนี่พูด หากว่าเจ้าเชื่อเขาเมื่อไหร่ก็จะพ่ายแพ้ทันที เมืองเขตมังกรอยู่ข้างหน้าและเหลือเพียง 1,000 ลี้ก็จะถึงหมู่บ้านคนพิการเมืองเขตมังกรก็ปรากฏขึ้นฉินมู่ค่อยวางใจในสุดเขาก็มาถึงเขตแดนในอานัตของตน นายน้อยนายน้อยกลับมาแล้วนายน้อยจักรวรรดิเหยียนคังเป็นอย่างไรบ้างเมื่อเทียบกับแดนโบราณวินาศของพวกเรา ฉินมู่พากิเรนมังกรเข้าไปในเมืองเขตมังกร ถามเถ้าแก่ร้านมากมายตลอดทาง ที่กำลังโบกมือต้อนรับจักรวรรดิเหยียนคังปั่นป่วนวุ่นวายมากกว่าแดนโบราณของพวกเรา การกบฏเกิดขึ้นทุกวี่ทุกวันสงครามก็ระเบิดไปทั่วไม่ใช่ที่ดี จริงสิมีผู้อพยพหนีเข้ามาในแดนโบราณของพวกเรา บอกว่าหนีมาจากสงครามและภัยพิบัติดีแล้วที่นายน้อยกลับมาถึงอย่างไรที่บ้านก็ปลอดภัยสุด ฉินมู่มายังจวนเจ้าเมืองเจ้าเมืองกลับมาหรือยัง ท่านเจ้าเมืองกลับมาได้ 4-5 วันแล้วก็ออกไปอีกครั้ง นายน้อยจะพักอยู่ที่นี่ไหม ข้าน้อยจะรีบไปเตรียมจัดงานเลี้ยงต้อนรับท่านกลับมา ไม่จำเป็น ปีใหม่ใกล้เข้ามาข้าต้องกลับไปที่หมู่บ้านก่อนเมืองเขตมังกรเป็นสมบัติของเขาและท่านยายนานแล้วในเมื่อผู้คนที่ล้วนแต่เป็นคนของลัทธิมารฟ้าความแตกต่างมีแค่ว่าสาวกมารฟ้าจากข้างนอกจะเรียกพวกเขาว่าเจ้าลัทธิคูบาศักดิ์สิทธิ์ขณะสาวกในเมืองเขตมังกรจะเรียกว่านายน้อยเจ้าของเมืองนี้คือท่านใหญ่ซีและในเมื่อฉินมู่เป็นเด็กที่นางเลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออด จึงเป็นธรรมดาที่พวกเขาจะเรียกฉินมู่ว่านายน้อย ฉินมู่เดินกลับบ้านต่อระยะทางพันลี้นั้นสั้นเป็นอย่างยิ่งด้วยพลังฝีเท้าของกิเรนมังกรพวกเขาสามารถไปถึงหมู่บ้านคนพิการได้ภายในครึ่งวัน กิเรนมังกรเหยียบไปบนผิวแม่น้ำ และเดินทวนไปทางต้นน้ำ แสงสว่างของดวงตะวัน ก็มิได้เย็นละเยือกเหมือนกับในจักรวรรดิเหยียนคัง ฉินมู่จำได้ถึงตอนที่เขามาทำลายคลื่นน้ำแข็ง กับเสียนชิงเอ๋อเมื่อหลายปีก่อน และในตอนนั้นเขาก็เห็นเสียนชิงเอ๋อกำลังอมควันปลากับพวกชาวบ้าน โดยถูเกลือไปที่ปลาใหญ่ที่แขวนไว้บริเวณต้นไม้ และใช้ไม้ฟืนนั้นเพื่ออมควัน ผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ได้จับปลาใหญ่มากมายอันสูงกว่าตัวคน และพวกเขาแขวนพวกมันไว้บริเวณต้นไม้ เนื้อของปลาพวกนี้ทั้งขาวและเปล่งประกาย ชาวบ้านทั้งหลายนั้นไม่ค่อยจะออกไปล่าสัตว์ในช่วงปีใหม่ พวกเขาจึงอาศัยเสบียงที่จับมาได้ พวกนี้มาใช้ประทังชีวิตผ่านฤดูหนาว ชินมู่หยุดกิเรนมังกร และเด็กหญิงตัวน้อยที่มีผมเปียถัก3เส้น ก็กระพริบตา เด็กเลี้ยงวัวเจ้ากลับบ้านมาด้วยราบยศอย่างนั้นหรือ ข้างนอกสนุกไหม ชินมู่ยิ้มก็พอไหวข้าถูกผู้คนไล่ล่าไปเสียทุกที่ที่ข้าไป เมียหลวงจีนจากวัดน้อยฟ้าคำรามมาตามตัวเจ้าไหม อย่าแช่งสิ หลวงจีนแห่งวัดน้อยฟ้าคำรามยังหาที่นี่ไม่เจอ เสียนชิงเอ๋อเอ่ยว่า แล้วเจ้าไปทำเรื่องไม่ดีอะไรเข้าล่ะ ทำไมถึงมีผู้คนไล่ล่าเจ้าเยอะแยะมากมายขนาดนี้ ข้าเดาว่าเพราะข้ายอดเยี่ยมโดดเด่นจนเกินไปมั้ง ชินมู่ก็เงยหน้าขึ้นและคิดคู่หนึ่ง ข้ารู้สึกว่าที่เขากล่าวนั้นต้องเป็นความจริงแน่นอน ข้าโดดเด่นจนเกินไป ผู้คนจึงอิจฉาริษยาข้า ไล่ล่าข้าเสียทุกคนทุกแห่งที่ข้าไป เขาโบกมือลา เสียนชิงเอ๋อเอ่ยว่า ข้าจะไปเล่นกับเจ้าตอนที่ข้าว่าง อย่าให้พวกผู้เฒ่าของเจ้าฆ่าข้าล่ะ ได้เลย เมื่อดวงอาทิตย์ใกล้จะจมลงไปในทิศตะวันตก ชินมู่ก็ไปถึงหมู่บ้าน และเมื่อเขาเข้าไป เขาก็เห็นแม่ไก่มังกรมากกว่า10ตัว สูงกว่าตัวคนเข้ามา ล้อมรอบเขาได้ท่าทีไม่เป็นมิตร หัวหน้าฝูงของพวกมันคือแม่ไก่แก่ที่ดูเดือดดาลเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นฉินมู่และชี้ปีกของนางมาที่เขา นางร้องกุ๊กกุ๊กไม่หยุด แม่ไก่มังกรแก่ตัวนี้เหมือนกำลังบอกกับแม่ไก่ตัวอื่นว่าเจ้านี่คือหัวขโมยไข่ไก่ ข้าออกไปนอกหมู่บ้านได้แค่ครึ่งปี ตอนนี้ก็มีแม่ไก่มังกรตั้งมากมายในหมู่บ้าน ฉินมู่เหมือนกับพวกศัตรูร้ายกาจ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้ข้าคือเจ้าลัทธิ แห่งลัทธิมารฟ้า แม้เจ้าจะมีพวกมากกว่าข้า แต่ข้าไม่กลัวเจ้าสักนิด ฝูงแม่ไก่มังกรก็รุมโจมตีเขา ขนไก่ของมันคมกริบดุจกระบี่ ทั้งพวกมันยังพ่นเปลวเพลิงได้เหมือนกับมังกร กรงเล็บพวกมันก็สามารถฉีกเหล็กทลายศิลา พวกมันร้ายกาจและน่ากลัว คูริงเอ๋อเห็นสถานการณ์เอ่ยว่าคุณชาย ข้ากลับไปดูที่บ้านข้าก่อนนะ เมื่อนางกล่าวจบนางก็วิ่งฉิวราวกับหมอกควัน หลังจากพักหนึ่งฉินมู่ขับไล่ให้ฝูงแม่ไก่มังกรถอยร่นออกไป พร้อมกับหอบหายใจใบหน้าก็ถูกชโลมไปด้วยเลือดและผมเผ้าก็ยุ่งเหยิงไปหมด ข้างหน้าเขาหัวหน้าฝูงแม่ไก่มังกรพาฝูงของนางจากไปและเชิดหัวอย่างราวกับว่ากองทหารเดินลาดตระเวนในหมู่บ้าน ราชามารตูเทียนก็หัวเราะด้วยความโชคร้ายของฉินมู่เด็กร้ายกาจแม่ไก่ฝูงหนึ่งเจ้ายังเอาชนะไม่ได้ ฉินมู่ก็ดึงขนไก่ออกมา และเจ้าก็คือคนที่แพ้ให้กับข้าผู้ซึ่งเอาชนะไก่สักฝูงก็ยังไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ท่านยายผู้ใหญ่บ้านข้ากลับมาแล้ว ทำไมไม่มีใครสักคนออกมาช่วยข้าตอนข้าถูกฝูงแม่ไก่รังแกเลยเอ๊ะทำไมไม่มีใครอยู่ที่นี่ฉินมู่ก็เดินไปรอบๆหมู่บ้านอย่างประหลาดใจ ห้องของผู้ใหญ่บ้านและนักปรุงยาว่างเปล่า และคนอื่นในหมู่บ้านก็ยังไม่กลับมา ฉินมู่เจอก็แต่แถบกระดาษ ที่เขียนเอาไว้ แถบกระดาษแรกเขียนว่าผู้ใหญ่บ้านนักปรุงยาและปรมาจารย์กำลังเดินทางไปเสาะหาหมู่บ้านไร้กังวล หากว่าคนอื่นกลับมาที่หมู่บ้านช่วยนักปรุงยาป้อนอาหารแมลงให้เขาด้วย แถบกระดาษแถบที่สองเป็นลายมือคนแล่เนื้อที่เอ่ยว่าผู้ใหญ่บ้านและอีกสองคนนั้นยังไม่กลับมาเขาจึงกังวลถึงความปลอดภัย เขากับเฒ่าบอดจึงออกไปค้นหาพวกเขา แถบที่สามเป็นของเฒ่าใบผู้ทิ้งไว้เขียนไว้ว่าเฒ่าบอดและคนแล่เนื้อยังไม่กลับมาสักทีเขาจึงจะออกไปตามหาพวกนั้นแถบที่สี่เป็นของเฒ่าเปและเฒ่าหมากล่าวว่าผู้ใหญ่บ้านและคนอื่นอาจจะประสบอันตรายพวกเขาสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว จึงจะออกไปตามหาแถบที่ห้านั้นเป็นของท่านยายสีซึ่งกล่าวว่าพวกตาแก่นั้นเอาแต่ก่อเรื่องนางจึงออกไปตามหาพวกเขาและบอกฉินมู่ว่าอย่าทะเลถลายออกไปข้างนอก เหมือนว่าท่านยายกับคนอื่นจะกังวลเรื่องความปลอดภัยของเขานะ ฉินมู่ก็ถึงกับส่ายหน้าวางสัมภาระลงเดินเข้าไปเด็ดใบไม้ 3-4 ใบจากสวนสมุนไพรนอกหมู่บ้านจากนั้นก็เปิดไหหน้าประตูห้องนักปรุงยา ใส่ใบไม้ลงไปในไห แมลงที่กำลังหิวโหยก็แย่งกันกิน จากนั้นฉินมู่ก็เดินเข้าไปในห้องของนักปรุงยาค้นเจอยาวิญญาณ 4-5 เม็ดที่เขาเอามา ป่นเป็นผงโรยลงไปในไห จากนั้นเขาก็ล้างมือเริ่มประกอบอาหารเย็นไหแตกหักพวกนี้ราชามารตูเทียนเห็นไหแตกหักเหล่านั้นที่เก็บแมลงเล็กๆไว้ข้างในและตกใจสายตาเขากวาดไปเห็นหม้อน้ำที่อยู่ ตรงหน้าห้องตีเหล็ก หม้อน้ำใหญ่ขนาดนี้ ข้างในห้องนั้นเต็มไปด้วยของวิเศษมากมาย ใต้เท้าราชามารเลิกเดินไปทั่วได้แล้วเจ้ามีแขนมากกว่าข้า ดังนั้นมาช่วยข้าทำอาหารหน่อยจะดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาพอคนอื่นกลับมาโอเคเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ